ทุกวันไปกับพัชรี สวัสดีค่ะ อันเฮาอยู่ในป่านะคะมื้อนี้เฮาอยู่ในป่าขี่รถเลาะนะคะ สถานที่นี้เคยมาแล้วค่ะ เคยมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็จำได้ว่ามันมีอันหน่อไม้มิฉะนั้นมื้อนี้เฮาสิมาจอบหน่อไม้ค่ะไปสิพาไปลักหน่อไม้ อากาศเย็นเย็น ออสเตรเลียอ่าขึ้นชื่อนะคะว่าเมืองนี้เมืองทองค่ะ ประเทศนี้เต็มไปด้วยทองนะคะ ตาดีๆอาจสิพ้อทองเด้ แต่ว่าบ่เคยพ้อจักเทื่อ <laughs> จักเป็นไง ปานทองคำเด้ เหลืองปานทอง น้ำใสใสนะคะ น้ำใสแห้ง น้ำใสเป็นตะลอยเล่นแห้งค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะสิมีอ่ากอหน่อไม้ หนึ่งกอ สองกอสามกอ เป็นหน่อไม้ที่เขาเจ้ามาปลูกไว้ค่ะ เป็นหน่อไม้ที่มาปลูกไว้แล้วก็ให้มันขึ้นที่สิบังชายอ่าของตลิ่งบ่ให้มันพังลงมานะคะ ตรงนี้ แล้วก็คนมาหลายนะเอเชียที่เขาฮู้ว่าตรงนี้มีหน่อไม้เขาก็สิมาลักหน่อไม้หนูก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ นี่ แล้วก็จะเป็นกอหน่อไม้ที่แบบว่ากอเก่าค่ะ กอหน่อไม้เก่ากอใหญ่ใหญ่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนว่ามีบ่ กอนี่คือมิดอิมซิมแท้ บ่มีนะคะแหนงเหนิงอิหยังก็บ่มี มันหน้าหนาวค่ะ แต่ว่าลางเทื่อหนูมาหนูก็พอได้แหนงมันไปต้มจิ้มน้ำจิ้มอยู่ ไปค่ะไปเบิ่งกอใหม่ โอ๊ย บ่มีเลยเนาะ บ่มีเลยค่ะ ฝาเบียร์เต็มเลย คนมาหากินเบียร์ มาค่ะตามมา น้ำใสแล้วก็เป็นตะโดด มาหาหน่อไม้เด้ <laughs> มาหาหน่อไม้เด้แต่ว่ามวนไปน้ำบูมันคือหยงเหยงใช่ล่ะ ต้นนี้มันหยงเหยงนะคะต้นนี้มันย้อยย้อยย้อย เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งตรงนี้ค่ะกอสุดท้ายเพราะว่าเบิ่งกอนี้แล้วก็อีกกอหนึ่งแล้วทั้งเบิดเป็นสี่กอนะคะแล้วมันมียาวไปอีกอยู่เพียงแต่ว่าคันเบิ่งกอนี้แล้วบ่มีหยังเราก็จะบ่ไปต่อค่ะ โอ้ยอยากแกงหน่อไม้ก็ต้องลำบากลำบากเด้ ตารางนี่นะคะ ตารางนี่ก็สิเป็นน้ำ ใสใสค่ะถ้าเกิดว่าเราเอาด่างของกุ้ง อ่ากุ้งมังกรน้ำจืดน่ะนะคะกุ้งกรามๆที่ตัวแข็งๆอะ เอาด่างมาลงถิ่มไว้นี่เราก็สิได้อยู่ค่ะแต่ว่า อ่าบ่มีนะคะบ่มีด่าง โอ้ยตายแล้ว มึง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 นี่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  โอ้ยตายแล้ว เขาพ่อนี่ค่ะแล่นบึบๆมาเลย นกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำมาทั้งลูกเลยค่ะนี่ เอาขึ้นหมานแท้ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งนกเป็ดน้ำนะคะ เห็นปะ ลูกนกเป็ดน้ำมาเป็นฝูงเลย เอาขึ้นหลี นกเป็ดน้ำค่ะ เอาลงไหมลูก แม่ลงไปแล้วหมอย่าน เอาเอิ้นลูกแล้วบัดนี้ เอา นี่แม่ค่ะ เอาเอิ้นลูกแล้วบัดนี้เอิ้นเอาลูกเอิ้นเอา เอาลูกก็บ่กล้าลง <laughs> เออ เอาปีบปีบก็ลงเถอะละลูก โอ้ยเรียนนี้เบิดเหรอ นี่ค่ะ โอ้ยพี่พ่อ พ่อบินตาดอยู่นะคะนี่ โอ้ยพ่อก็บินเอาแม่ก็อยู่นี่เอาหบข่อยซะเนาะ ผมมีหยังพอแนว แหงแหงแหง แห้งแห้งแห้ง อ้ายทั้งพ่อทั้งแม่โลด นี่ค่ะ เขาเราเลี้ยงลูกเป็นครู เอา เอาก็ไปเอิ้นเอาตัวลูกเจ้าของ อ๋อเป็นห่วงลูกคนเลยลงไปหาโดดลงไปแล้วค่ะพุ่น เอา จมเป็ดเป็นเลย พุ่นพอมาละพุ่น ค่ะ ด่าหนูพร้อมเลย เข้าไปก็ได้ โอ้ยลงค่ะ ไปแล้วพุ่น ฝ่าไว้เป็นตะนายนะคะ <laughs> พาลูกพาเต่าไปแล้ว และนี่ก็เป็นร่องรอยนะคะของหอยกาบกี้ มีหอดหอยกาบกี้โอ้ยไม่อยากเถอะล่ะ <laughs> เป็นใบๆขึ้นมาเป็นมีคอลักในเด้อใบหนึ่ง นี่ค่ะเป็นใบแบบนี้ต้นมอส แต่ว่าก็ขึ้นเป็นกอเป็นมอสเลยโอ้คืองามแท้ไม่อยากแสะไปใบบ้านแท้ ต้นกระทกโลกค่ะนี่ ต้นสาวรสมาเกิดอยู่นี่ได้ดังได <laughs> อยู่ในป่า น้ำใสนะคะบ่มีปลาพอตัวเลยปลาบ่มี ได้เวลาอวยเมื่อแล้วค่ะมื้อนี้มาหาขี่รถเลาะนะคะหารถเลาะแล้วก็หาอ่าประสบการณ์หาเที่ยวหาเลาะตามป่าตามเขาค่ะเป็นอีหยังที่มื้อนี้ม่วนและก็มีกำไรที่สุดเลยนะคะเพราะว่า ตั้งใจไว้ว่าสิมาลักหน่อไม้เด้แต่ว่าบ่ได้ลักหน่อไม้แล้วก็บ่พ้อนกเป็ดค่ะแล้วดีนำนะเราได้พ้อแบบว่ามันอยู่เป็นครอบครัวเลยนะคะอยู่นี่ค่อนข้างที่สิธรรมชาติที่สิแบบว่ายังเต็มรูปแบบอยู่ค่ะแบบว่าบ่มีผู้ใดกินมันนะคะมันก็เลยหลายนะคะเห็นแล้วก็ย่างกายทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ อันแม่น้ำนี่ค่ะแม่น้ำนี่ค่อนข้างที่สิเย็นนะคะแล้วก็ อ่าน้ำลึกแล้วก็มีอ่าพวกสัตว์น้ำทั้งหลายนะคะมีอ่ามีปูมีปลามีกุ้งแล้วก็มีเอียนนะคะมีปลาไหลถ้าเกิดว่าอ่าเฮามาถึงช่วงของมันเฮาก็สิได้พ้ออิหยังดีๆอยู่ค่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เตรียมอิหยังมาเลยนอกจากว่าพายกระเป๋าเป้มากับถุงเตรียมมาไว้ใส่หน่อไม้เพราะว่ามื้อนี้ตั้งใจมาลักหน่อไม้เด้ <laughs> เดี๋ยวเราสิมาพ้อกันใหม่ค่ะทุกวันไปกับพัชรีนะคะ อ่าสิขอลาเมื่อก่อนค่ะเย็นๆแล้วอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะเดี๋ยวสิเมื่อแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเดี๋ยวเราพ้อกันใหม่ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ